แล้วเราก็ท่องคาถาของเรา ต้องตั้งจิตใจก่อนนะ เพราะว่าคนเรานี่ถ้าจะเลี้ยงปลาเนี่ย เราต้องมีจิตใจที่สงบ เราต้องจิตใจดี เราต้องรักของเรา อาชีพของเรา เราเลี้ยงปลา เราต้องรักปลานะ โอเค แล้วก็ว่าท่องคาถานะ แล้วเขย่าด้วยนะครับ การเขย่าเนี่ย ปลาก็จะรับรู้แล้วว่าสิ่งที่ได้ยินเสียงแบบเนี้ย
บอกรักในทางที่ถูก
ไม่ใช่ไอ้โน่นนะไอ้เดี๋ยวชาวหงชาวปลาเดี๋ยว
คือลูกสิทำความดี บารมีพ่อหลวงครอบคลุมอยู่ทุกทุกที่
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ทรงสั่งสอนให้ทำดี
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตราบ
บูชาความดีในหลวง วันนี้เราเลี้ยงปลา อีก 9 เดือนข้างหน้าปลาเลี้ยง
พันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี บูชาความดีในหลวง วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา วันนี้เราเลี้ยงปลา 9 เดือนข้างหน้าปลาเลี้ยงเรา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี บูชาความดีในหลวง วันนี้เราเลี้ยงปลา วันข้างหน้าปลาเลี้ยงเรา เราเลี้ยงปลา อีก 9 เดือนข้างหน้าปลาเลี้ยงเรา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดี บูชาความดีในหลวง วันนี้เราเลี้ยงปลา วันข้างหน้าปลาเลี้ยงเรา วันนี้เราเลี้ยงปลา 9 เดือนข้างหน้าปลาเลี้ยงเรา
พ่อหลวงของเรา
ให้เบิกบานแจ่มใสนะครับ ทำจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่เราให้อาหารปลานะครับ ให้เราส่งสายตาไปดูปลาที่กำลังกินอาหาร แต่ขอให้คิดว่าปลาเนี่ยกำลังมาว่ายอยู่ในใจของเรา ให้เรารู้สึกว่าเนี่ยเรากำลังทำสิ่งที่ดีให้กับตัวเรา ทำสิ่งที่ดีให้กับครอบครัวของเรา ทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมของเรา และการทำสิ่งที่ดีให้ชาติบ้านเมือง ที่สำคัญที่สุดแม้กว่ากันนั้น คือเรากำลังทำความดี บูชาพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ขอให้รู้สึกแบบนี้นะครับนะ
บ่ต้อง
เนี่ยครับ
ห่วงลูก พ่อจ๋า
ใช้ได้ โอเค
ให้สบาย
เสียงยกมือ
ลูกเกิดบนพื้นดินไทย สิตั้งใจตามรอยของพ่อ
นะ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่ มีโครงการทั้งหมด 6,000 กว่าโครงการนะครับ เอาสักหนึ่งโครงการแล้วมาทำ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโครงการที่ดี โดยคุณสมศักดิ์ได้เลี้ยงปลาเพื่อเป็นแหล่งอาหารของคนเรา และก็ชาวไทยเรา ซึ่งจะมีโปรตีนสูงมาก เพราะเมื่อตะกี้ได้ยินไหมครับ ถ้าเรากินปลา ให้กินปลาเป็นหลัก กินผักเป็นรอง สุขภาพเราก็ดี เราก็เลี้ยงเองกินเอง แล้วก็กลับไปต่อยอด ทุกคนผมคิดว่า ณ ตรงนี้นั่งกันตรงทุกคนน่าจะนำไปต่อยอดเนาะนะครับ แล้วก็ให้น้อมนำเนี่ยนะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะ ผมใช้คำว่าน้อมนำนะ บางคนเอาภาษาของในหลวงไปใช้ว่า ผมไม่ทำเศรษฐกิจพอเพียง มันไม่ถูกต้องนะครับ เราต้องใช้คำว่า น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงหรือศาสตร์พระราชา มานำใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เราจะมีกินมีอยู่มีใช้ตลอดไป ขอบคุณครับ
สวัสดี ได้รับมอบปลาจากโก แล้วก็มีความภูมิใจมากที่เกิดมาในรัชกาลที่ 9 ในหลวงของเรา แล้วก็ดีใจที่ท่านมีหลักความรู้ความคิดให้ได้ไปต่อยอดในการดำรงชีวิต แล้วก็ถึงท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในใจของเราและนุ้ยตลอดไปนะคะ และก็วันนี้ก็ขอขอบคุณโกที่ได้มอบพันธุ์ปลาให้ แล้วก็จะได้นำปลาไปต่อยอดในการดำรงชีวิต แล้วก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ค่ะ